สวัสดีครับพ่อหน้าพ่อตากันโดนเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับตั้งแต่เขาพรรษามา
ครับผม
ครับก็ต่างคนต่างยากครับต่างปั่นไฟเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด
งานครับ
ตามที่จริงนี่คันปู่มีหมอลำนี่เพิ่นสิได้มาปั่นไฟตลอดเนาะ
ครับผม
บัดนี้ก็มีทีมงานมาปั่นแทนแล้วก็ของก็ได้ไปทางอื่น
ครับ
ครับแต่ว่าบัดนี้โอ้ก้าวเต้าขึ้นมาแล้วสงสัยปู่สิเอิ้นมาเอาโชคแล้ว
ค่ะ
ครับอยู่ช่วงใครอยู่ช่วงเขาพรรษาบ่ได้มา
ครับ
ช่วงเขาพรรษาบ่ได้มาเนาะ
ครับ
ครับมาช่วงนี้ก็ถือว่ามาช่วงพอดีพอดีละ
ครับ
ปู่เสโชคพอดีเป็นยังไงก็อ๋อเดี๋ยวนะผมขอเปลี่ยนใหม่ ครับเป็นฝันครับฝันเกี่ยวกับปูครับปูกะ สงสัยสิให้มาเนี่ยละรับงาน
ครับ
ครับงานก็คืองานของเงาเนาะครับก็ถือว่าเป็นบุญแล้วปูกันแล้วแสดงว่าสิเป็นผู้มีโชค
ปูน ครับ
ครับเฮาถึงมาเนาะ
สาธุ
ครับผมเพราะว่าเราเคยมีโชคได้แตงโม
ค่ะ
เคยถือกยกหมู่บ้านแล้วนี่ครับสร้างควันไฟเคยฝันว่าได้ฟอดอ้อมบ้านนี่เนาะ
ครับผม
ครับก็ถือกันยกหมู่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับ
บ้านนี้ยังก็บ้านที่อยู่ครับ
บ้านดอนแก้วครับ
บ้านดอนแก้วครับอำเภอเพ็ญ
ครับตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญครับ
ครับตำบลบรรทัดอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีเนาะครับเนาะครับขอบคุณขอบคุณอะไรครับสร้างไฟครับผมสวัสดีครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสร้างควันไฟเพิ่นก็สิไปธุระเพิ่นต่อเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็สิออกไปทางวัดภูเททองนํครับเพิ่นสิไปเบิ่งพระมหาเจดีย์เนาะครับที่แม่ครูเนาะครับพระอนุญาตลูกศิษย์ครับสร้างเนาะครับก็ได้หลายเติบแล้วล่ะสร้างเสยกำลังเก็บงานนะครับบางส่วนอยู่เพราะว่าลูกน้องเพิ่นก็ลางาน ครับเพราะว่าลาเกี่ยวเขาเนาะครับ ครับเดียวแต่ลูกพี่นะครับ ครับ ครับแตงโมปูให้ค่ากับข้าวกับน้ำตัวใดครับ
โอ้ส่งฟ้าฟ้ามายิ้ม
ครับ
มีเท่านี้ล่ะยิ้ม
ปูส่งสีฟ้าๆสิครับมื้อนี้ปูสงสัยปูจะไปธุระนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อแนวทางนะครับแนวทางวันที่13ครับแอดยิมกานำTFC ร่วมบุญมา ครับขึ้นถวายปูให้แล้วนะครับเด้อครับถวายปูให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแอดยิมกา จดรายชื่อครับ TFC ฝากมาครับขึ้นถวายปูให้เพื่อทุกผู้ทุกคนแล้วครับสำหรับหมู่บ้านหมู่ก้อน ครับที่แอดยิมบ่ได้อ่านได้แต่ว่าแอดยิมมาจดมื้อนี้เนาะครับเนาะครับขึ้นให้ทุกผู้ทุกคนแล้ว ครับ
แม่ใหญ่เยี่ยมเขา
ปู ครับปูตาเนาะครับให้จ้างกองเงา90%ว่าให้ถ้า FC อำเภอเพ็ญสร้างปันไฟครับเพิ่นมีโชคมีหมาน ปูเลขให้เพิ่น90ครับคนละกาปูตา ให้ยังนี่กองเงา ไปเรียนอยู่หอปู่ตาครับสายาหอปู่ตา997นะครับเนาะอาจปู่เสโชคครับแล้วก็ อย่างนี้แต่ปู่ตาแอบบอก70 70 70ที่เดียวโง่
ค่ะ
แอบบอกผู้ใด
บ่ออกมาเลยยิ้ม
โอ้ปู่ร้อยปากออกมา
ค่ะ
70บ้างสิบ่ ครับ
ไอ้คนน้อยไอ้ลูกของช่างไฟค่ะจะเขียนเป็นตัวหนังสือนะยิ้มจะเขียนกระดาษ
อ๋อ
ไอ้ก็เลยหากระดาษให้
ครับผม
ค่ะ ก็เลยเขียนเป็นเลข7ปู่ก็เลยเติมศูนย์ให้
โอ้ โอ้ยไอ้คนน้อยกี่เขียนเป็นเลขเจ็ด
ค่ะ
ตัวเดียว
ค่ะ
ปูก็เลยเติมเลขศูนย์ให้ก็เลยเป็น 70 เหลือบ่แน่แล้วครับ
จ้ะ ค่ะ
ครับผม
เจ็ดหยังเจ็ดหยังปู่ก็เลยว่าจะว่าได้70ว่าซั่นนะ
<laughs> ครับก็มี997 998 570นะครับเนาะ998นี่มาได้ใส่
ค่ะ แล้วก็แปดกับหอปู่ชีพขาวเฮาเด
แต่ว่ามันอยู่นี่โอ้ครับคำว่า
ค่ะ
ถวายกองเหย้าถวายไปหอปู่ตา
ค่ะถวายหอปู่ตาแต่ว่าคันเล่นอีหลีนี่ให้มาเล่นอยู่หอปู่ชีพขาวปู่บอกว่าจั่งซี้ค่ะ
แต่ว่ามา เล่นอยู่หอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับสำหรับแนวทางเมื่อนี้
แตงโมก็เลยเขียนให้ FC เฮาค่ะ
ครับผม สำหรับ เลขคำนวณของแม่ครู่นะครับเลขคำนวณของแม่ครู่
ค่ะ
ก็คือมาเมื่อวานนี้มาตัวใดฮะเลขคำนวณของแม่ครู่ ครับผม
มา7กับ2ค่ะ
ครับมาเจ็ดกับมาสองนะครับเด้อครับตัวเลขคำนวณของแม่ครู่ครับผมมาเจ็ดกับมาสองครับงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2567ครับก็ขอ FC ทุกๆท่านนะครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับกับ ปู่ตาประท่านโชคให้ FC ทางอำเภอเพ็ญสร้างปันไฟนะครับไปเข้าฝันครับFC ฝันว่าได้มาแห่กฐินวันที่10นำครับเห็นพระมหาเจดีย์ปูรี่เลี้ยงอารามยางงามสงสัยจะเป็น บ่หอปูรี่กับหอปูตาเนาะแตงโมเนาะหอปูตากับ997หอปูรี่กับ970ครับผมสุขๆมันๆนำกันเบิด
ดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกๆท่านเนาะค่ะที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาติดตามค่ะเพราะว่าแตงโมหรือว่าน้องไอเนาะค่ะจะลงคลิปได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ค่ะมื้อนี้แตงโมก็มาอยู่หอปู่ชีปะขาวหรือว่าบ้านเลขที่แม่ครูหอมหวนเฮาเนาะค่ะแตงโมกับยิ้มก็ได้เฮ็ดคลิปของช่างไฟค่ะ ค่ะช่างไฟเพิ่นก็บ่ได้มาโดนแล้วค่ะ เพิ่นฝันเห็นปู่ชีปะขาวเพิ่นก็เลย โทรมาหาแอดยิมเนาะค่ะแอดยิมก็เลยถามแม่ครูว่ามื้อนี้อยู่หอบ่อยู่ค่ะไอ้ช่างไฟเพิ่นก็เลยเข้ามาเนาะค่ะแล้วก็ แต่ว่าฝันเห็นปู่ชีปะขาวค่ะแต่ว่าปู่ชีปะขาวก็บ่ได้ไอ้ในความฝันเนาะค่ะในความฝันก็ไอ้ช่างไฟว่าปู่ยังบ่ได้ให้โชคหรือว่าปู่อยากให้มาหอค่ะช่างปั่นไฟเพิ่นก็เลยโทรหาแอดยิมว่าปู่อยู่บ่ค่ะอยู่เพิ่นก็เลยมาเนาะค่ะสำหรับช่างปั่นไฟมาค่ะ ปู่ก็ได้ให้แนวทาง แต่ว่าก่อนที่ช่างปั่นไฟจะมาฮอดเนาะค่ะ ไอ้ทิดต้อยซอยจุแล้วก็กุลวรามาก่อนเนาะค่ะ กุลวรากับไอ้ทิดเจาะไอ้ทิดต้อยเนาะค่ะ ก็ขึ้นหอก่อนค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดของกุลวราเด้ค่ะ วันเกิดของกุลวราค่ะ ไอ้ทิดต้อยซอยจุก็เลยขึ้นหาปู่ค่ะ ปู่ให้ไอ้ทิดต้อยกับไอ้กุลวราเนาะค่ะ ปู่ให้ไอ้ทิดต้อยเบิกบุญค่ะ เบิกบุญอยู่ที่19ค่ะ แต่ว่าปู่ก็เลยให้ของขวัญกุลวราเนาะ16ค่ะ19 16ก็เป็นตัวเดียวกันค่ะ ระหว่างไอ้ทิดต้อยซอยจุแล้วก็กุลวราเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดของกุลวรา แล้วปู่ก็ให้ค่าเค้กของคุณกุลวราพร้อม ค่าเค้กของคุณกุลวราก็คือ90ค่ะ90ค่ะ90แล้วก็ปู่ให้ค่าเครื่องอีกของกุลวราปู่ให้ค่าเครื่อง2112นะคะ อาจจะเป็นแนวทางมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าเป็นวันเกิดของคุณกุลวราเนาะค่ะ ปู่อาจจะให้ค่าเค้กค่าน้ำมูกน้ำมันที่ไอ้ทิดต้อยซอยจุพากุลวราไปเที่ยว หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวค่าก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะ พี่น้อง FC เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ให้ไอ้ทิดต้อยเติมน้ำมันพากุลวราไปเที่ยวค่ะ ก็คือ16 19แล้วก็90แล้วก็21ค่ะ พี่น้องเฮาจดไปเด้อค่ะ แนวทางของไอ้ทิดต้อยหรือว่ากุลวราค่ะ แล้วก็มีเนาะค่ะช่างปั่นไฟเพิ่นมา ปู่ให้ช่างปั่นไฟเพิ่นก็คือ ปู่บอกว่า จ้างกลองยาวให้พ่อได้บ่ช่างปั่นไฟก็อึกๆอักๆอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าโชคบ่ได้โชคหลายงวดแล้ว แต่ว่าช่างปั่นไฟก็ใจสู้คือกันค่ะ ก็เลยรับปากว่าได้ถ้าปู่ตาหรือปู่ชีปะขาวให้โชคค่ะ ปู่ก็เลยว่าให้พ่อสิให้จ้างในราคา90บาทค่ะ ในราคา90บาท แต่ว่าให้ไปรำอยู่หอปู่ตา หอปู่ตาฉายา997เด้อค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงที่กลองยาวสิได้มารำก็คืออยู่หอปู่ชีปะขาวก็บ่แน่เนาะค่ะ อาจจะเป็นปริศนาที่ปู่ตาให้โชค ก็คือแนวทางคือ997ค่ะ ที่ปู่จะให้โชคให้ลาภได้ให้ลูกให้หลานพินิจพิจารณาเบิ่งพ่ออยากได้กลองยาว แต่ว่าให้ไปรำให้ไปเล่นอยู่หอปู่ตาจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าที่จริงๆแล้ว คืออยู่หอปู่ชีปะขาว998ค่ะ แล้วก็ค่ะ แล้วก็มีเนาะค่ะ ลูกของไอ้ช่างไฟค่ะ เพิ่นแอ่วเพิ่นงอแงเนาะค่ะ เพิ่นอยากเขียนกระดาษ อยากเขียนใส่ไอ้อยากเขียนสมุด อยากได้ปากกากับสมุดมาเขียนค่ะ ก็เลยได้หาให้ ลูกของช่างไฟเขียนขีดเป็นเลข7ค่ะ ขีดเป็นเลข7เนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้เอามาโชว์ค่ะ แต่ว่าปู่ก็เลยว่า เอาหยังใส่เอาหยังใส่ค่ะ ปู่ตาว่าเนาะค่ะอย่าว่าเด้อเอา0ใส่ค่ะก็บ่แน่ค่ะ ปู่อาจจะให้แบบจั่งใดล่ะ ให้แบบแอบกระซิบจั่งซี้นะก็คือ7007เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทาง ก็อย่าลืม ค่ะ ก็แนวทางสำหรับวันที่ที่เราจะเสี่ยงโชคของวันที่ ค่ะสำหรับแนวทางเนาะของช่างปั่นไฟแหน่แล้วก็ของคุณกุลวราแหน่เนาะค่ะมื้อนี้เฉพาะมื้อนี้เนาะค่ะวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ก็จะมีแนวทางอยู่ 90 997 แล้วก็ ไอ้21 16 19แต่ว่า ปู่ให้พิเศษสำหรับกุลวราเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อ วันเกิดของคุณกุลวราเนาะค่ะปู่ให้แบบพิเศษเลยพ่อให้16ว่าซั่นว่า ค่ะเราก็ฟังดีๆแล้วก็พิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับแนวทางของปู่ตาเฮาค่ะ FC ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมแล้วอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ มื้อนี้ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกับแนวทาง 90 97 แล้วก็16 19 แล้วก็21 ของคุณกุลวราค่ะโชคหมานแล้วก็ร่ำรวยค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแตงโมก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านไปก่อนค่ะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกับ ปู่ตาหรือว่าแนวทางมื้อนี้ค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมสวัสดีค่ะ